ตอนนี้เราก็อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ บ้านเลอะตอนะคะ นี่มาสำรวจโรงเรียน พอดีนมโรงเรียนมาส่งเลย เดี๋ยวเราจะช่วยเขายกนะคะ หนูไม่มีนมกินอ่ะ หนูขอกลับบ้านได้ไหมคะ
<laughs>
บอกแล้วให้กินนมเยอะ
คืนนี้กินทันไหมอะ โลภมากจริงเลย
แบกปุ๋ยแบกปุ๋ย
นี่ขยันมากเลยครับช่างเก่งขยันมากเลยนะครับ
สร้างภาพครับ
น้องมอยก็ขยันมากเลยครับสองอันเลยนะครับสองลังเลย
เฮ้ยตอนที่เห็นนั้นไม่ใช่เห็นรูปร่างนี้หน่อยเห็นไม่ใช่เสื้อตัวนี้ในรถอ่ะก็อยากเห็นเสื้อข้างในว่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โหแขนโผล่มาขนาดนั้นไม่เห็นได้ไง
ไปช่วยกันหน่อยเดี๋ยวหมดแล้วครับ29 กล่อง อ๋อไปลงตู้เย็นอยู่ต่อใช่ไหมครับผม22แล้ว
อีก7 กล่อง
อีก7 กล่อง
เหี้ยตรงนี้แล้ว
เอาข้างบนมาข้างบนมา
28อันนั้น2เฮ้ย
รถ
22
หมดไปกี่กล่องแล้ว2 4เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอ้โห ขนนม
ขนนมโรงเรียน
ขนนมโรงเรียน
นมโรงเรียนหรือนมโรงงาน